สาวน้อยชะเง้อคอ รอแล้วนะคะ เดี๋ยวสายตา ตาเหลือกๆ อันนี้อันนี้ ไหนน้องพีท ใคร ใคร ใครทำอะไร เป็นไร อะไรหรอ โอ้ยเก่งจังเลย เก่งลูกเก่งเก่งหยิบเองหยิบเองอ่ะอ่ะ สวัสดีค่ะน้องอลิน สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็ว เขาน่ะ โอ้ สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วขอบคุณค่ะก่อนเร็วอ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะแม่ตากล้วยหวานๆให้หนูได้นะคะแตงโม ขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะคะแบ่งหญ้ามาให้บ้านนี้ด้วยนะแม่บ้านนี้นะคะเพราะว่าช้างหลายเชือกนะคะ อุ้ย อุ้ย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  ฝากต้นสับปะรดด้วยนะคะยังไม่ได้มั้งใช่ไหม ยังไม่ได้สักกองเลยนะคะครอบครัวนี้นะคะเบญญาสิบทิศนะคะ เบญญาสิบทิศนะคะคุณแม่อาลีนแสนดียังไม่ได้ต้นสับปะรดเลย สักกองนะคะคุณแม่จ๋าฝากสักสองกองเด้อนะคะบ้านนี้ ใช่ไหมอาลิน อ้อนคุณแม่หน่อยลูกโอ้ยกินอย่างเดียวหนูไม่สนหนูไม่สนอุ้ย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 ใจเย็นๆหนูกินอย่างเดียวหนูกินอย่างเดียว
ใจเย็นๆค่ะเวลาเวลากิน เวลากินแล้วคือหยุบมอไปเลย
กลัวคนแย่ง ฝากต้นสับปะรดให้หนูด้วยนะกับพ่อกับย่าแสงเดือนนะคะ ฝากบ้านนี้สักสองสามกองเด้อแม่ ยังไม่ได้สักกองเลย บ้านนี้ยังไม่ได้สักกองเลยนะคะ
แน่ฮะ เนาะ ก็ลองแซมเราห่วงจ้า
ใครทำอะไร เอาหนาเหรอตุ๊
นี่เออแซมจีแปะนำกระเสือ
อ่าจะเตะน้องไม่ได้นะอยู่ด้วยกัน
เอาหนึ่งหัวกิน
เฮ้ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมตาเลือกๆตาเลือกๆอ้อนคุณแม่ต้นสับปะรดเร็วๆ พรุ่งนี้ขอสักสามกองเนาะ ให้พ่อหนูด้วยให้ย่าหนูด้วยนะคะ
ข้างล่างจะเอาไปให้พ่อ
ให้พี่หนูด้วยให้พี่หนูด้วยนะแม่เห็นตอนเขาเจอพ่อนะเขาร้องใหญ่เลย เขาดีใจเวลาพ่อเขามาจากวังทะลุ นี่นะคะอลิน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 น้อยน้อยนะคะ นี่นะคะหญ้าต้นนะคะมัดใหญ่ๆนะคะน่ารักใช่ไหมแม่จ๋าน่ารัก แม่จ๋าฝากต้นสับปะรดให้น้องสักหนึ่งกองสองกอง <laughs> บ้านนี้ยังไม่ได้เลย มีตั้งเจ็ดเชือกนะคะ ควานเขาก็จะซื้อเองแล้วเงินเดือนก็แบ่งซื้อต้นสับปะรด กินกล้วยค่ะกล้วยแตงโมหนูก็กิน เบ้ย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  ดูนะคะ เอ่อ ปู่สมใจไหม อืม นั้นปู่สมใจแล้วก็นะคะ มีคุณยายบุญยืน ยายบุญยืนอยู่ไหนเนาะ อยู่พะเนียดบ่ ยายไปอยู่พะเนียดช้างชรามา ฝากต้นสับปะรดให้ครอบครัวนี้ด้วยนะคะ คุณแม่ท่านไหนสะดวก สักสองกอง สามกองยิ่งดี <laughs> เพราะแกมีช้างเยอะ เขาดูแลช้างหลายเชือกนะ อันนี้น้องเบญญาไม่ได้ไปร้านเลยลูก ไม่มีใครพาหนูไปร้านเลย ไม่มีค่ะ ไม่มีใครพาหนูไปร้านเลย ตาไม่ได้กินหญ้าหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวควานเขาก็แบ่งนะคะแม่ แบ่งให้ทุกเชือกแหละ ควานเขาป้อนดีอยู่ อุ๊ยน่ะ หนูจะตีน้องสิ เมื่อก่อนเบญญากับสิบทิศอยู่ด้วยกัน สิบทิศจะตีเบญญา เพราะว่าแย่งของกินกัน ทีนี้พอ พอแยกจากนะคะ แยกจากเบญญามาอยู่กับอลิน เบญญาก็จะตีอลินแทน แต่ว่าเบญญาไปอยู่กับสิบทิศก็จะโดนสิบทิศตี ทีนี้พอแยกกันมาอยู่กับน้องก็ตีน้องแทนนะคะ แย่งอาหารกลัว กลัวโดนแย่งอาหาร ลงกล้วยหนูไปให้พี่ทะโลกกล้วยถุงหนึ่งลูก บอกพี่ทะโลกเอากล้วยสุกมาถุงหนึ่ง ให้อลิน
เอากล้วยให้อันนี้หนึ่ง
เอาเลือก เลือกถุงหน่อยสุกๆหน่อย
ให้ดู
เอาถุงสุกหน่อยนะคะ กล้วยมันกำลังห่ำนะคะ ห่ำยังไม่สุกดีนะคะ
เดี๋ยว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 
บางหวีค่ะอลิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นๆนะคะอลินใจเย็นๆนะคะ อีกเชือกเบญญาจากคุณแม่เบญญาสิบทิศนะคะ กดปุ่มเพื่อเป็นการเพื่อเป็นอะไร
แล้วจ่าอะไรกี่ไหนเยอะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ซีเมตตากล้วยให้น้องอลินนะคะ นี่นะคะ น้องอลินชาวน้อยกำพร้าแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ซีค่ะ อันนี้ก็นะคะเบญญา
เขาทำอะไร
ฮะ
กินด้วยกันนะลูกนะ
นั่น นั่นน่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
เขาจะกินของพี่หมดค่อยมาเอาของตัวเอง
เออกินของพี่หมดของตัวเองยังไม่กินนะแม่ ของตัวเองกองของตัวเองไม่ไม่กินจะกินกองกลางก่อน
เปิดประตูเปิดออก
อืม
แล้วก็ทำอะไร ไอ้กบ โต
ทางนู้นก็สิบทิศนะคะนู่น
เป็นยานู่นสิบทิศ
แล้วในจะแม่ รถหายไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นมันไหลลงไปเลย
เอา
กล้วยเบญญาหนึ่งถุงลูกเอากล้วยเบญญาด้วยถุงหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ซี
กล้วยหนึ่งถุง กล้วยหนึ่งถุง
กล้วยหนึ่งถุง
เพราะว่า โอ้ยแสนดีจะจ้ามว่าไม่เจอแสนดี
รำรำ โอ้ไม่ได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 ้ มันหายอ่ะ
มันมันลง
ไม่เราไปดูสิเดี๋ยวไปดู
ก็เดินไป มันลงไป
ฮะ
ตักหนักกับยา
ก็ได้
อลินน่าจะโดด อ๋อมันไหลไปทางโน้นบอกเออเออช่างมันให้มันอยู่นั่นแหละ
สวัสดีนะคะ อร่อยไหมลูกอลิน อ่ะ